ช่วยกรอกให้ด้วยนะครับเพื่อจะปักธงเลยฮะว่าเราต่อไปยกอย่างเช่นหลักสูตรบางหลักสูตรที่อาจต้องรบกวนท่านพี่หมอของเรามาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เนี่ยนะครับมันมีความหลากหลายอยู่แล้วแล้วเวลาสั้นแค่นี้คงไม่พอนะครับของอาจารย์เกียรติอีกของพี่ณรงค์อีกเพื่ออาจต้องเรียนเชิญท่านอดีตนายกประพัฒน์มาแบ่งปันด้วยของอาจารย์สุทินอีกถูกไหมครับเอาละครับตรงนี้จะรบกวนทุกท่านนะเดี๋ยวจะมีแบบฟอร์มช่วยกรอกให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมโยนเวทีไปที่อาจารย์สมนึกนิดหนึ่ง
ครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
ความคิดกับการสร้างความสมดุลที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ยโดยใช้สิทธิ์แห่งการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมปัจจุบันเนี่ยอาจารย์สมนึกมองยังไงเพื่อจะทำให้สังคมเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ
ครับ เอ่อผมมองอย่างนี้นะฮะผมคิดว่าเวทีความจริงเริ่มร้อนเนาะ นะฮะท่านได้ถูกประเด็นนะฮะแต่เรื่องเดียวกันนะฮะแล้วก็ความคิดตรงกันว่าในเรื่องของของความสุขนะฮะ ผมมองอย่างนี้ว่าในในจุดประเด็นแรกก็คือ อยู่ที่ตัวตนเนาะ อยู่ที่ตัวตน ทีนี้ตะกี้ก็ท่านโยนถามว่าไอ้ความสุขคืออะไร นะฮะ ในความคิดของผมนะ ความสุขก็คือ
เกษียณ
การได้สนองความต้องการ
ไม่ใช่เกษียณใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เกษียณ
นะเกษียณมันต้องเกษียณ <laughs> นะฮะก็คือการสนองความต้องการ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ตัวที่มาทำลายความสุขของเราเนี่ย นะก็คือจิตมันปรุง นะจิตมันปรุงมันปรุงอะไรฮะส่วนใหญ่มันจะปรุงไปทางทุกข์ อยากมีอยากได้อยากเด่นอยากดังอยากร่ำอยากรวย นะฮะถ้าแปลในภาษาพัฒนาจริงก็คือเอาเงินนำหน้า ปัญญาตามหลัง จะเป็นอย่างนี้สู่เสมอไป สิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมขณะนี้เขาบอกว่าเอ๊ะเราเสียแชมป์กับข้าว นะฮะแต่ว่าบอกหนังสือพิมพ์สุดท้ายบอกว่ายังไม่เสียนะยังพยายามอีกนะ นะฮะยังไม่เสียยังไม่เสียแชมป์ที่ส่งข้าวออกนะฮะเป็นอันดับสามก็ดูกันต่อไปเนาะเขาบอกประเทศไทยไม่เคยไม่เคยเสียแชมป์เลย นะฮะอันนี้ก็เกิดเสียแชมป์ขึ้นมาเหตุผลเพราะอะไรครับ เหตุผลอาจจะไม่รู้นะเขาบอกว่าการพัฒนามันจะมีอยู่สองสามอย่างหนึ่งถ้าใช้เงินนำหน้าปัญญาตามหลัง มันจะไม่ยั่งยืนอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ นะฮะ ไม่ได้ว่าใครแต่ว่าถ้าคิดอย่างนี้ลำบาก สองถ้าติดกระดุมกระดุมนะผิดเม็ดแรก เม็ดที่สองถูกไหมครับ เม็ดที่สองก็ผิดด้วย ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญเลยเช่นเดียวกันกลับมาที่คน ตัวเราเนี่ยถ้าจิตมันปรุงไป นะมันปรุงไปอยากมีอยากได้อยากเด่นอยากเด่นอยากดัง นะฮะมันก็จะปรุงไปผิด ถ้ากลับมาที่จิตนะสุดท้ายแต่บอกว่านิพพานใช่ไหม มันจะนั่นไปหรือเปล่า อย่าเพิ่งเป็นอย่างนั้นเลยอย่าเพิ่งดับเลย นะเพราะดับเนี่ยไอ้นิพพานเนี่ยมันดับศูนย์เลยเนาะศูนย์สิ้นไปเลยนะฮะโอเคครับในส่วนที่สองอยากจะนำเรียนว่า เข้าสู่อาเซียนนะฮะก็ดี ประเทศไทยเนี่ยนะถ้าไม่มีอาหารนะไม่มีกรอบอาหารเนี่ย ลำบาก ท่านไปที่เป็นประเทศอาเซียนทั้งหลายนะฮะ นะฮะผมในชีวิตไปฟิลิปปินส์ประเทศแรก ผมไม่ได้กินกล้วยหอมฟิลิปปินส์นะ นะอยากจะชูนิ้วอย่างนี้สามนิ้วนะผมว่า มันสู้กล้วยหอมบ้านเราไม่ได้ ปอกเปลือกก็ติด เงาะนะฮะฟิลิปปินส์ นะครับ เนื้อในเนี่ยกินแล้วติดฟันอ่ะและบ้านเรามีไหมอย่างเงี้ย บ้านเราสุดยอด ต้มจืดแกงจืดไข่ดงไข่ดาวอะไรพวกเนี้ย ประเทศไทยเนี่ยสุดยอดที่สุดเลย แต่ขณะเดียวกันก็บอกว่าเปิดเปิดประเทศแล้วเนี่ยนะขนาดไม่ยังเปิดเนี่ยมาเสียแชมป์เรื่องข้าวเนี่ยโอ้ มันสวนกันหรือเปล่า นะน่าเสียดายเนาะน่าเสียดายที่ว่าจุดตรงเนี้ยมันทำให้เรามีด่างแต่เชื่อเลยครับว่าประเทศไทยเนี่ยนะคนส่วนใหญ่ จะมีความสุขได้ก็ อยู่ที่อาหารการกินในกรอบอาหารแล้วก็เรื่องของการที่จะปรับปรุงตัวตนนะจำชื่อนะแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
สรุปว่าความสุขของพี่สมนึกก็คือไม่ใช่เกษียณ ใช่ไหมครับ
ก็มันต้องสุขอ่ะ <laughs> แต่แต่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวที่สาธารณะจะไม่รู้นะเออผมบอกแล้วผมเตรียมมาสิบห้าปี เอ่อหนึ่งในการที่จะทำตรงนี้ก็คือตัวเองต้องพัฒนาตลอดเวลา นะฮะ ผมจะให้ผมบอกไหมผมทำอะไรอยู่ ผมเรียนปริญญาเอกอยู่ ทำไมต้องเรียนที่ใกล้เกษียณ นะฮะเพราะถือว่าผมจะต้องใช้สมองต่อ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะจบ coursework เนี่ยสิ้นปีเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำดุษฎีนิพนธ์ นะนั่นนั่นคือผมมีเวลาถูกไหมฮะ แล้วถามว่าไอ้การเรียนเนี่ยเขาบอกว่ารุ่นนี้แล้วต้องเรียนเหรอ ทำไมแม่ลูกเรียนอ่ะ ก็กูจะเรียนลูกกับลูก ครับผม
เป็นความสุขเล็กน้อยของอาจารย์สมนึกกันนะครับและสำคัญยิ่งก็คือสังเกตดีๆนะครับมุมมองที่อาจารย์สมนึกกำลังแบ่งปันพวกเราเนี่ยเขาบอกว่าการเติมเต็มความรู้ทุกวินาทีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ แล้วการที่จะมีการบูรณาการความรู้ความคิดไม่ได้มองเฉพาะเรื่องของภาคเกษตรกรรมนะฮะอาจารย์สมนึกเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเรื่องของเขาเรียกชาวนามืออาชีพ ตอนนี้กำลังถูกทาบทามไปบริหารกิจการโรงงานอยู่สองสามแห่งนะฮะ ถึงขนาดเจ้าของธุรกิจเนี่ยมีเงินประมาณพันล้าน ไม่อยากทำธุรกิจแล้ว แล้วจะหา เอ็ม ดี ไปบริหารให้ หาไม่พอครับเจ้าของธุรกิจท่านนี้เนี่ยนะครับขอร้องให้ผมกว้านซื้อที่แถวสกลนคร ผมแปลกใจมากเลยมีเงินเป็นพันล้านจะไปทำอะไรเขาบอกว่าจะไปทำนา แล้วขอความกรุณาให้ช่วยหาระดับ เอ็ม ดี ไปบริหารธุรกิจเรื่องการทำนาให้ด้วยผมก็เลยว่าจะไปจีบอาจารย์สมนึกเนี่ยไปช่วยทำนาด้วยกันนะครับอันนี้ไม่น่าเชื่อครับอันนี้เรื่องจริงครับนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับโอเคฮะมันเป็นประเด็นที่มีมุมมองหลากหลายนะครับเวลากระชั้นชิดมากเลยครับผมเหลือเวลาอีกประมาณห้านาทีแล้วหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ยิ่งใหญ่มากเป็นหัวข้อสิทธิ์ที่อยู่ร่วมกันด้วยความสุขและเท่าเทียมกัน วิทยากรมีสามท่าน ห้านาทีนี้มีเวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีกว่าๆนิดนึงนะครับทำยังไงก็ได้วิทยากรแต่ละท่านนั้นสรุปให้จบภายในหนึ่งนาทีกว่าๆแต่ผมบวกเวลาของผมให้อาจารย์สุทินสองนาทีนะครับรบกวนอาจารย์สุทินแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆหลากหลายแล้วก็สำคัญยิ่งคืออยากให้ไปเชื่อมเรื่องของสิทธิ์แห่งการอยู่ร่วมกันในแง่ของ Happy Workplace ด้วยครับอาจารย์ครับ
ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพครับรวมทั้งอาจารย์ภูชิสส์และก็ท่านผู้ร่วม เสวนาวันนี้ โอ้ยวันนี้มีคุณค่ามาก ในมุมมอง มีมองต่างมุม ที่ผมอยากแทรก จับมือประสานใจ ระหว่างภาครัฐ กับเอกชนอย่าแขวะ อย่าแทงอย่าทิ่ม ให้คำแนะนำ ถ้าท่านมีตำแหน่งที่ปรึกษาอยู่ ผ่านเข้าไป เจาะให้ถึง หัวใจประเทศไทย เพราะท่านคือผู้บริหารประเทศ เจาะตรงนั้นแล้วก็พลิกกลับ คือท่านเปลี่ยนตัวท่านเอง จากมุมที่ท่านสนับสนุนไปลงมุมที่ท่านเห็นต่าง แต่อย่าไปทิ่มเขาอย่าไปแทงเขาอย่าไปแขวะเขาอย่าไปเสียดสีเขา เปลี่ยน ยุทธศาสตร์ชีวิต เป็นมุมบวกให้หมด ตรงนั้นแหละครับชีวิตท่านจะมีความสุข เวทีวันนี้เนี่ยจะเกิดผลก็ต่อเมื่อต้องเชื่อว่า ประชาคมอาเซียนมีคุณค่า และถ้าเราไม่คิดว่ามีอะไรเกิดใหม่เนี่ยเราก็จะอยู่ล้าหลัง ใหม่ครับ ตั้งแต่ดรสุรินทร์พิศสุวรรณ ตั้งแต่ท่านอนันต์ปรายาชุนเปิดประเด็น รูปประเด็นเหล่านั้นเนี่ยเป็นประเด็นน่าฟัง อยากกราบเรียนอย่างนี้ครับ ท่านรู้อยู่แล้ว ท่านต้องเผยแพร่ ถ้ารัฐบาลไม่รู้ท่านต้องบอกเขา อย่าคิดว่ารัฐบาลโง่ ถ้าฝ่ายค้านทิ่มแทงมากไปท่านต้องสะกิดเขา สร้างสังคมไทย ให้เป็นสังคมที่มีความสุข คือ harmonization happiness เนี่ยจะเกิดต้อง harmonization อย่าไปเกลียดชัง ทันทีถ้าท่านเกลียดเนี่ยท่านจะหาความสุขได้ยังไง เราพูดความสุขแต่เราเกลียดคนอื่น รัก เมตตา ให้อภัย และพร้อมให้อภัย เริ่มจากครอบครัวท่าน สายตาท่าทีถ้อยคำ ทุกอิริยาบถนั่นแหละ คือคุณค่าในของชีวิตท่าน อย่าพูดสิ่งที่ท่านไม่ได้ปฏิบัติ อย่าปฏิบัติเกินเลย อย่าไปหลงเกลียดเขา อย่าไปหลงชิงชัง อย่าไปหลงคำด่า คำประทับตรา อย่าไปดึงสถาบัน ลงมาย่ำยี มุมที่ถูกดึง ที่ทำให้ประเทศไทยแตกแยก วันนี้ศึกมันมาจากใต้ดิน ศึกมันมาจากการริษยา ศึกมันมาจากการโยนข้อหา ตั้งแต่ท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ ท่านอาจารย์ดอกเตอร์ป่วย แม้แต่ท่านสัญญาธรรมศักดิ์ ซึ่งซื่อสัตย์ที่สุดก็ยังถูกข้อหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ที่เคารพครับ บรรพบุรุษที่เป็นนักการเมือง บรรพบุรุษที่เป็นสถาบัน และบรรพบุรุษที่เป็นคนธรรมดา ที่ต้องเดินทางไปสิ้นชีวิตในต่างประเทศโดนข้อหา จากนักการเมือง พรรคเดียวกัน และคนเดียวกันหลายครั้ง ท่านที่เคารพครับผมอยู่มาหมด ทั้งฝ่ายค้าน ฝ่ายที่เข้ามาร่วมรัฐบาล แต่ท้ายที่สุดไปเป็นรับโปรดเกล้าให้ปฏิบัติหน้าที่ สิทธิมนุษยชนหกปี แถมอีกสองปีช่วงวิกฤต วันนี้สอนหนังสือ รุ่นเจ้าสัวเนี่ยเขาสำเร็จธุรกิจมาแล้ว แต่เขาอยากมาเติมอยากมาเต็ม นะครับรุ่นธรรมดาเขาก็อยากเพิ่มเติม ท่านที่เคารพครับท่านที่สนใจต่อปริญญาเอก เพื่อทำให้ชีวิตท่าน มีความสุขมากขึ้นเนี่ย นอกจากที่เจ้าพระยาแล้วมีที่กรุงเทพธนบุรี คลองทวีวัฒนา นะครับขอปิดท้ายสักนิดหนึ่ง ตรงนี้แหละครับทำให้ชีวิตคนมีความสุข เราไม่ต้องทะเลาะกัน มีหลากสีในห้องเดียวกัน ผมจับมือทุกคน แล้วก็จับตั้งแต่คนแรกถึงคนสุดท้าย ทั้งเข้าไปและออก ที่เคารพครับ มีความรักมีความเมตตา มีความเข้าใจ ต้องรู้ว่าทำไมเขาคิดอย่างที่เขาคิด บางคนเกลียดคนตลอดชีวิต ผมถึงบอกชีวิตนี้ไม่มีเกษียณ นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับมาวันนี้ให้ได้ประโยชน์ตน และได้ประโยชน์ต่อคนที่เราอยู่ด้วยให้ได้ประโยชน์ต่อครอบครัวท่านด้วย เตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน จับมือประสานใจกับภาครัฐ อย่าปฏิเสธภาครัฐ ตรงไหนที่ได้ประโยชน์ไม่พอท่านก็สะกิดบอก ท่านต้องเป็น change agent ให้ได้ ท่านต้องเปลี่ยนตัวท่านเองให้ได้ เพราะถ้าท่านไม่เปลี่ยนมาวันนี้ท่านไม่ได้อะไรหรอกครับ นะครับไม่ว่าท่านจะฟังคนไหน ท่านก็ตัดสินใจเอง ท่านจะปรับตรงไหน แต่ต้องเปลี่ยน วันนี้ผมต้องขอบพระคุณ อาจารย์ภูชิสส์ และก็ทีมงานนะครับ ตัวเล็กที่สุดก็คือลูกสาว ที่จูงผมไปเข้าห้องน้ำ คุณแม่บอกว่าไม่มีเวลาแล้ว ผมบอกว่าไม่ได้ผมถูกละเมิดสิทธิ์ไม่ได้ แล้วก็ไม่ให้ผมถือร่มขึ้นมาก็ไม่ได้ ร่มไม่ใช่ไว้กันฝนอย่างเดียว แต่ไว้ตีสุนัข ไว้กันล้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะชีวิตมนุษย์เนี่ยอย่า อย่าถูกละเมิดสิทธิ์ และก็อย่าไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นเขา ต้องเข้าใจว่าทำไมเขาเป็นอย่างที่เขาเป็น นะครับให้เกียรติเขายอมรับเขา รู้สึกเกินสามนาทีแล้วใช่ไหมครับขอบคุณครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่